สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เออพาลง ไปหากินหายากันเด้อจ้าเด้อหลังจากยายไปเผาหนองนั่นแล้วดีขึ้นแล้วยายกะ มาทำมาหากินหายากล่ะ
จะทำหน่อไม้นี่แหละพี่น้องจะทั้งงัด
<laughs> ถ้าทองจะไปงัดทั้งงัดเด้อจ้าเด้อไป ไปลุ่นเบิ่งจินมีจักนอ เนาะพี่น้องเนาะเขามาแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแน่เด้อให้เป็นกำลังใจให้ยายแน่เพราะยายจะมีแห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า ไป ชีวิตไม่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันหากินไปเสียเหลี่ยมพี่น้อง ไปลุย เท้า
ย่างเร็วๆหลานย่างเร็ว
เอางัดทั้งงัดไปจะได้งัดเบิ่ง <laughs> จะได้เท้า จังนอจังนอ อ๋อ ตาทอง นี่เด้อจ้า
ๆครับเราพี่น้องเด้อ
เอา เดี๋ยวงัด มามาพี่น้องมางัดทั้งงัดน้ำเอาทั้ง นี่พี่น้องให้เบิ่งยกขึ้นงามๆนี่ไป ไปยายก็หา ของ เนาะอันนี้ของลูกสาวได้จ้าเด้อได้นอหนึ่ง เอ้ยพี่น้องเห็นบ่ ซ้ำนี่แหละกำลังจะดำได้เนาะพี่น้องคันโตกา นี่ โตกานี่ต้นนี้หวานข้าว หวานเอาทีๆเลย จะได้จะได้เท่าๆพี่เด้อจ้ามีสามก่อ สี่ก่อแหละยายสิหาอยู่แถวเลาะๆแหละๆแถวเฮือนนี่แหละจ้าหน่อใหม่ <laughs> แถวบ้าน น้อง
นอไหนที่เอาได้บ่
โน โนตาหนึ่งสองสามเอ้า
ที่เอาได้บ่
ไอ้ตัวนี้บ่เอานะ
รอต้องนี้บ่เอา
เอาทางพี่ให้
นี่เอาได้
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ที่นอน
เอาอยู่ทางในนะเบิ่งเบิ่งไกลๆด้วยจ้ะนี่ นี่ด้วยจ้า เออมันอยู่ในโพดเถา เอาเอาเบิ่ง
ได้บ่เนาะ
ไปทางพุ่นได้เถา ให้นอนหนึ่งอยู่ใส่ อืม เห็นบ่พี่น้องบ่เห็นหอนนอมันอยู่ไหน หนึ่ง สองสามสี่ห้านอปาด ห้านอ แต่ยายบ่ได้เอาดอกมันมาทันใหญ่นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เอาเอาได้บ่เนาะ
เลยอะ
แน่นตึบเลย เอาเสียมซับ เสียมก็เข้าไปได้เอา เอา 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 เออน่ะได้ดูไง เออหักอุ้ยเสียมขาใหญ่หักจ่อย พี่น้องเอ้ยเออ เออ ได้แล้วพี่น้องแนนแนนเอาดึกดึก
มัน
เออไอ้ นั่น เอาเท่ายกขึ้น โอ้ย ไห้เท่า นี่พี่น้อง เห็นบ่เนี่ย นี่ เอาตะทองบุกเอาล่ะ เห็นนอบอพี่น้อง มามามาเอาในย่ายเด้อชุบผู้ทุกคน งัดทั้งงัดเลย เออน่ะ ยายแล้ว เอาไปเห็นหยังกระแสบมืดเนาะพี่น้องนอใหม่
ยายดึงขนาดนี้
ไอ้มาดึงเอาเองเออมามามานี่ นี่พี่น้องได้จอย ปาดนี่นอนี่ นอใหญ่ๆเลย ได้มาออกมาแล้วไป หลายนออยู่เลยยายไม่ได้เอาเด้อจ้าให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนจะคอยยายสิพามาเอาอีกเนาะพี่น้องเนาะมาหนอใหม่นี่แหละ <laughs> มาอีกเนาะจ้าเนาะไปเถาเฮา
เตรียมจ้ะ
ไป
เตรียมขาเตรียมขา ไปปลูกนะ
เออเอาไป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 เอาแนว
พ่อนี่
<laughs> ไปบัดนี้ยายก็สิพาไปเอา มองหนึ่งมองนอ <laughs> ก็ที่ <laughs> ยายเอาสุปี้เลยจ้า งัดทั้งงัดสุปี้เลย ยามนี้ ยามนี้อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเอาเทื่อหนึ่ง สองเทื่อ ฝนตกเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาหลายอยู่ <laughs> เลี้ยงยายมา ก็นี่เลี้ยงยายมาตลอดเด้อ ไป ก็นี่แม่ เห็นบ่ เอ้า คุณซื้อก็ฮักฮัก เห็นบ่พี่น้อง ก็ที่สองเอาเออน่ะ เออเห็นบ่พี่น้อง เออน่ะ ฮักเอานี่ ตัวนี้ไม้ไผ่ เลี้ยงไม้ไผ่หอมด้วยจ้าเด้อ
อีขวด
เห็นดีบ่
เข้าบ่
เอาไปไปพันเรา
แก
อืม อยากจะไปหาอันนี้หาสับต่อยากจะเบิ่งบรรยากาศ บริเวณอบตนานวล ไปเห็นแล้วบ่เถาเห็นบ่ บ่เห็นแต่ท้องว่าเห็นได้อันเดียว <laughs> เอา มามาบัดนี้มาสับ ให้กันเอางัดทั้งงัดที่ละเถา เปิด คือสบายแล้วแท้เถา ไม่หอดอูผูกไว้พี่น้อง
ผูกนอนเผานอใหม่เลยล่ะ
<laughs> มีจักนอล่ะจักเผานอใหม่พี่น้องตา ตาทอง มึงยายบาดบุญนี่เออเอาอันนี้มานำ เออมึงใกล้ๆพี่น้อง เออ
นอนนี่
เอา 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 นี่หนึ่งนอ หนึ่งนอ หน่อใหม่ มง
ครับหัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ของยายเลยจ้ะ
ก็เก่าๆนี่แหละพี่น้อง
หนึ่งนอ
ก็แซ่บ ออกดี
อยู่ได้พ่อผุนสามนอเนาะเจ้าเนาะหนึ่งนอสองนอ
ดีเลย
สองนอพี่น้องป้าดเถา
กำลังออกอยู่เต็มพี่น้อง
กำลังออกเต็มอยู่นี่ นี่ถือหดอูพี่น้อง
เอานองงามๆก่อน
เออ
นองงามๆ
นานเอาแหนงมาจ่ายเนาะ เออพี่น้องนอใหญ่ๆงามๆ เอาเอา โอ้งัด
งัดงัดเลย เห็นบ่พี่น้อง ยังบ่ทักขาอันนั้นเลย
อุ้ยนอนใหญ่คักเนาะพี่น้องเนาะ ยายจะไปมาเด้อมาเด้อยายไปตั้มกะปิเด้อจ้าเด้อบ้าดนั่น หาไปแล้วยายก็เอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะแกง เออตัวนี้สิไปไว้ให้เฮ็ดกินเด้อพี่น้องผู้ใดมาเอาก็มา เอา ผู้ใดมาท่านก็เอาเอาเท้าเออ ปาดพี่น้องเอาเท้า นี่อันหนึ่ง เด้อจ้าเด้อ ทางขึ้นยาวนี่เอาอีก สามหนอสี่หนอ มามา ยายจะเอาไว้ให้แฟนครับ <laughs> จะมา เออสับไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ ปาดพี่น้อง นี่
นอนนี่ก็เอาเลย
เอา เอาเลยตามันตัวนั้นนอตัวนั้นนอยังมันนอขึ้นมันให้มันนอใหญ่ๆก็เนาะเถา เออนี่ พี่น้องนี่มาเอาทั้งพี่เถาปาด นี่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  ปาดตัวนี้
ตัวนี้ที่งอ
นี่พี่น้อง ป๊าด
อีกนอนึง
เอา เออ เอาเถอะเอาเปิดพี่น้องหลายหลาย อืม <laughs> จะได้เถ่า เขาเอิ้นนอหยังมันนี่
นออ่าเนี่ยพี่น้องนอแหนงมันน่ะคือเก่าแหละนอนางมันโอ้ยคือเก่าแหละพี่น้องเพราะว่าดินมัน
นอแหนงมันนะ นะ
พังลงไปนี่พี่น้อง
ยังเมื่อแล้วเมื่อแล้วจะค่อยเบิ่งใหม่ก่อน
นอนนี่เอาวะวะ
ให้เอาได้บ่
นอนมัน นั่นแต่จังหวะนี้นอนมันแข็งสอด
เออ เอาเท่าเอา แท้แท้ขึ้นบ่ได้เอาเลยนี่ ป๊าดตัวนี้จังไหวอู้ยพี่น้องหลายนออยู่นี่ เอาตัวนี้ก่อนเท่าเอาเอา
ฟังพี่
ห้องมันแทงขึ้นบ่ได้ที่มันงอ อืม <laughs> เป็นจะได้เท้าเอาออกได้บ่
ว่านี่พี่
อืม มามามาออกซอยกัน อืม
เนี่ย ไห้
เออเสียมเอาเสียม เสียมมาไงเท้า อาดมีแต่นอนใหญ่ๆงามๆครับ เออนั่นบาดขึ้นบ่ได้
ว่าสั่นเอาบ่เอาออกมันก็ขึ้นบ่ได้พี่น้องมันงอ
เอาขึ้นบ่ได้เนาะ
ไป ไปไปไป
ทางพุ่นไปทางพุ่นก่อนไปหาเลาะทางพุ่นก่อน ขึ้นแล้วเด้อจ้าเด้อมีแห้งแล้ว เออนี่ หางยายไปไปใกล้บ่ทันได้อยู่ไปหา ยายก็จะหาเลาะๆแล้วๆเบิ่งหลานก่อนแถวนี้ ดีขึ้นแล้วแหละเฮา
เอาแม่เฒ่ายาย
ยายก็ถามเบิ่งหลานอีกก่อน <laughs> พอดิเต็มก็ตาเลยกำลังนอกำลังแสบกำลังงามๆกำลังเป็นสาว เนาะพี่น้องมาเอาในยายเด้อ <laughs> กำลังอวบอันเนาะกำลังซิงซิงอือ
กำลังอาบอวบพี่น้อง สดสด
เต็มกระตาเลยแกงสดๆแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่มามา ไปไม่ยังเท้า เออไปไปปอกไปหลานชายก็ไปแล้วไปบัดนี้ <laughs> ยายไปปอกไปต้มเนาะพี่น้อง เฮ็ดไว้ ให้หมูเพิ่นแจวหมูเพิ่นกิน เออคนใดเพิ่นหูกินแต่ยายนั้น กินบ่ได้เจ็บแข้งเจ็บขา <laughs> ยายก็ หลานมีแห้งยายก็มีแห้งใจ เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า ตาทองตาทองทำหน่อไม้มาให้ยายยายก็ปอกตาทองไปธุระด้วยจ้าเด้อตาทองไปหวานข้าวให้หลานชาย ว่าโทรมาบางนึงว่าแล้วแล้ว ว่าแล้วเร็วครับ เขาบอกคนหลายด้วยจ้าเด้อ หลานชายเตี้ยอยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพไปเห็นหน้าได้คือกันนอนหลานชายเตี้ยมีเงิน <laughs> พี่น้องยายก็สิปอกหน่อไม้ ยายก็สิงัดทั้งงัด ปอกหน่อไม้ตาทองงัดมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ยายก็ปอกจักไว้เนาะพี่น้องเนาะ จักไว้ถ้าต้ม อืม เดี๋ยวนี้ก็กำลังอีสานบ้านเฮากำลังลุย ว่านเขาพี่น้องเอ้ย แล่นรถนางสาวแล่นรถเนี่ยกดกันลายได้ลายเลย เนาะพี่น้องเนาะนี่ยายก็ปอกไว้ นี่ยาย หาหน่อไม้ ไปหาเห็ดกะบ่ได้ไปดอกจ้าบ่ได้เข้าโคกเข้าป่าดอก ยายก็จะหาเลาะนี่แหละอยู่แถวเฮือนนี่แหละแถวบ้าน แถวบ้านออกวะเนาะโคกในบ้านก็บ่ใครมีไปใกล้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จังไดก็ยายเฮ็ดหยังกะ เป็นกำลังใจให้ยายแน่ ยายเฒ่าแล้วเจ็บแข้งเจ็บขา <laughs> เห็นมองกระปูมองยายก้นกระปูนั่นเขาวานหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มองยายไป เผาหนองนั่นอยู่ รัตนะ เขาวานหมดแล้วมองยายไปก้นกระปูนี่ เฮ้ยหน่อใหม่กำลังออกฝนกำลังตกเขาเดียวหยุดเขาเดียวตกเขาเดียวหยุดเนาะพี่น้องเนาะ นี่โอ้ยมันหน่องาม นี่จะหน่องามๆเนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยว
นี่เอาไปใส่อันนี้เบิ่ง
นี่พี่น้องส่วนหนึ่ง ยาย เฮ็ดไว้ถ้าเจียว ส่วนหนึ่งยายก็สิสับ ไว้ถ้าหมกเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ได้อันนี้แล้ว ตัวนี้ได้ประจัก เดี๋ยวก็สิจับไว้ทำมุก แกงเนาะพี่น้องเนาะแกงเปื้อแกงหยังก็แซ่บเป็นหน่อไม้ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ ยายก็จับ ก็สิแล้วแล้วเด้อจ้านี่นี่จับแบบนี้ นี่ ไว้ตะแกรง ตัวนี้จับไว้ตะแกรงทำมก กำลังออกเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ยังหน่อยอยู่ ของน้องอันนี้ของลูก ของลูกแอวก็เต็มอยู่ มามามาเอาในใจ จับหน่อไม้วันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอายายกะ อยู่บ่ให้เห็นนนดอก <laughs> จักหน่อไม้ก็จักมา <laughs> จักหน่อไม้แล้วยายกะสิ เอานี่เอาเกลือมาคลุกให้อ่อนๆจะพอยายสิต้มเด้อจ้าเด้อ ยายกะสิจบคลิป สับหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ แซ่บๆหน่อไม้ไผ่หอมหน่อไม้ไผ่อันนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่การติดตามด้วยจ้า ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้าเด้อ ยายจะหาหยังให้พี่น้อง <laughs> ในเบิ่งแด เนาะพี่น้องเนาะ อืม แบบเดี๋ยวไปต้มบัดนี้ ใช้เกลือแล้วก็ไปต้ม